เดี๋ยวชิมแบบสดๆกันนะครับพี่น้อง ชิมแบบแบบบ่ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง อืม ชิมลงไปสีซีฟู้ดครับ อ่า อ่าแซ่บแล้วครับพี่น้อง
มือนะคะต้องคลีนค่ะ
อ่าล้างมาแล้วนะครับ
ต้องแบบนี้นะ
อัน
ไม่ไม่มันต้องดูดนิ้วมือก่อน
เอาต้องกินไม่ต้องกินเสร็จอ๋อนั่นคือวิธีล้างอ่าวิธีการล้างมือไม่ต้องมีเจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เขาไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องค่ะ
อ่าสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อน
อย่างนี้นะ
อ่า อืม
ถ้าแกโพสต์โกรธกันเลย
จ้า
I'm happy.
เอ อ you very happy.
I'm very happy.
โอ้นี่เจ๊น้อยนำเสนอเมนูอะไรครับผม
ปูยำปูไข่ดองค่ะ
อ่ายำปูไข่ดองครับโอ้โหตัวใหญ่ๆเลยครับ
ที่เนี่ย
ใส่เยอะๆค่ะ
มะม่วงไปครับ พริกสดตะไคร้ซอย
ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอย
แล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ค่ะ
อ่า ใบชีใบเลื่อยหรือผักผักหอมเปรย์บ้านเฮากับพี่น้อง
ปลูกเองด้วยนะคะเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับไม่ได้ปลูกเองนะครับ ปลอดสารพิษครับ
ค่ะค่ะ เหมือนร้านอาหารไหมเธอ
เหมือนมากเลย
ดีไม่มีผักรองจาน
อันอัน อันนี้อาจจะคิดว่าเป็นร้านอาหารนะครับอันนี้คือเป็น ครัว ครัวที่ทำกินเองในบ้านนะครับ <laughs> แล้วก็ต้อนรับแขก วี ไอ พี
เลยอีล่ากำลังเห็ดขวดเนี่ย
เออไว้ท่าเลยหนึ่งอีก
มันเล็ก มันน้อย
อืม
มันทำไม่ไหวมันทำไม่ทัน
อืม
คน
อ่า กระจายกระจายไข่นั่นแหละโอ้มีไหลสารแหน่ว่างเนาะ
เอาใจคือเรียกแพะ
กับแก้มโดย
เรียก
กับแก้มย่างดีนี่นะ
ไหนอีแต่คนละเดี๋ยวเออว่าเนี่ยแต่เอ
โอ้
โอ้โหน่าทานฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็เป็นกุ้งกุ้งย่างกับหมึกย่างครับอ่า
โอ้ยมีแห้ง บรรยากาศเห็นไหม
บรรยากาศสุดยอดเลยครับโอ้ อย่างนี้ต้องมาแวะบ่อยๆกันแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้เจ้าภาพจะต้อนรับหรือเปล่า
ยินดี
ค่ะ
นี่อ่า
ไข่ปูค่ะ
ปูไข่ปูไข่เน้นๆเลย
เน้นเน้นค่ะอืม
โอ้โห ขอดูอีกครั้งนึงครับ
วิธีการอ่าอ๋อนี่ไข่ปูดำค่ะโอ้ไข่เยอะมาก
อืม อ๋อ หน้าหม่ำหน้าหม่ำหน้าหม่ำ
แค่นี้ก่อน
อืม
Vad ligger det för sås?
อ่า นี่
Det fisk, fisksås.
จ้ะ
เยอะเยอะ
มัน
ใส่
ฟิสฟิสฟิส
เป็นน้ำดอง
น้ำปลาบ่น้ำดองต่างหาก
น้ำดองมันต่างหากบนบนเป็นน้ำปลา
เออ
อืม
วิธีการทำให้ปูไข่ไม่คาวนะคะทำอย่างนี้ค่ะ
อ่า
เอ่อ
ดูเคล็ดลับนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบกินดิบนะครับผมแต่จะ
เคล็ดลับของ ครัวไทยเลยค่ะ น้ำมะนาวราดหวดลงไปเลยค่ะ
ครับหวดหวดหวดครับผม
ค่ะแล้วก็โยนลงไปบีบ
บีบหวดเลยเหรอ
ครับบีบหวดบีบหวดเลย
หวดเลยค่ะ อ่าหวดลงไปให้โดนตัวปูนะคะ
ครับผม
Med skala allt.
แล้วเราก็เอ่อยี
หืม
ยีให้ครับ
เอ่อ ยียีให้เข้ากันแต่อย่าให้โดนตัวปูเยอะอ่า
ให้กันครับ อ่า
Det sista äta det går äta det.
อย่างนี้ค่ะ
นี่นี่นี่โอ้ยฟังเสียงโคกแล้วน้ำยายใหญ่ครับ โอ
เดี๋ยวฉันขอชิมก่อน้นะเออ
ลองดูใหม่แต่เมื่อกี้ได้เปรี้ยวได้เปรี้ยวได้เปรี้ยว
ไม่ไงก่อน จะน้ำปลาอีก หวานเค็มอีก
ดูไปอืม
เค็มเค็มน้อยหวานอีกวะ
ใช่
พอแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหวาน
โอเค
ไม่ต้องหวานมันจึงจืดจาง
ไม่เน้นเส้น
อืมนี่
เน้นกินปูไข่ แล้วตำได้แค่ทีแค่นี้เองค่ะอ๋อ นี่น่ากินกว่าเธอทานไหม
แมงซอมแมงซอม
ยักษ์หมาพี่
อ่าโอเคแล้วโอเคแล้ว
เลี้ยงหมาห้า
เอ้ย
อืม
แซ่บ
ค่ะ
อันนี้ของเอื้อยค่ะ
จ้า
เด้อเลอะ
สวัสดีครับพบกับเชฟอ้วนชวนชิมครับมื้อนี้เชฟอ้วนสิพามาชิมอยู่อ่าอาหารทะเลครับอยู่จังหวัดตราดครับอยู่บ้านพี่สาวของเชฟอ้วนนี่ครับเจ๊น้อยซำโสมครับมาดูว่ามีเมนูอย่างไรครับพี่น้องนี่ครับ นี่ปูม้าเนื้อแน่นๆสดๆจากทะเลนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไปแขกรับเชิญ
อ่า อ่ามื้อนี้ไปแขกรับเชิญครับมาชิมฝีมือพี่สาวซูมือนะครับมีแต่เฮ็ดให้เพิ่นชิมมื้อนี้ก็เลยมาชิมฝีมือเพิ่นครับอันนี้ครับเป็น อ่าตำปูไข่เนื้อครับตำปูไข่เนื้อโอ้ไข่เนี่ยครับสดๆเองพี่สาวดองเองเลยนะครับแซ่บๆเดี๋ยวจะชิมให้ดูอันนี้ก็เป็นยำครับ
กินอ่ะ
อ่ายำปูไข่เนื้อสดๆเลย
ปูไข่เนื้อ
อ่าอันนี้หลนปูครับอ่าเมนูหลนปู แล้วก็มีหมึกย่างอ๋อเหลือแต่หนวดแล้วก็กุ้งย่างนะครับผมโอ้สุดยอดมากเลย
ไม่เอาแล้ว
แซ่บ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 เดี๋ยวเรามาชิมมาชิมกันครับพี่น้อง
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยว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  ชิมไข่มันซิ นี่คือตำ
แกกุ้งเหรอ
อ่า ตำปูไข่พี่น้อง พี่น้องมาชิมไกลๆแล้วพี่น้องมาชิมครับ
เอาไหม
อืม
อืม
เอาลูกมันชิมมันไหม
อืมมัน
ลูกก็ยังไม่กินเลย
เผ็ดเปรี้ยวโอ้ครบแล้วครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาอีกเมนูหนึงครับ อ่า
ยำ
นี่ยำมืออันนี้ตำครับมีเศษมะฮุงอันนี้ยำครับก็สิมีเศษมะม่วงนะครับดูครับเบิ้งไข่มัน เนื้อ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 ครับเนื้อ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 อ่า
ไหนลองมึง
อ่า เคี่ยวมันเบิดไป เนื้อบ่เออนั่นแหละ ยำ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 พี่น้อง นี่เนี่ย อืม อืม แซ่บมัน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 ครับ อืมเหนียวหนึบหนับหนึบหนับ อืม เดี๋ยวนี้มาชม หลน หลนปูไข่ครับ อืม ต้องนี่ครับผัก มีทั้งผักลวกแล้วก็ผักสดครับผม
มันน้ำจิ้มเบิดละ
อ่า สวยงามมากเลย
อืม
ตรงกับผัก อืม ใช่ครับมันเนื้อปู อืม
ที่หนึ่ง
ครับ แซ่บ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  นี่ ปูม้าหนึ่งครับ จิ้มกับซีฟู้ดอ่า โอเคดู ลองดู เนื้อเน้นๆหวานๆ ครับ อืมอืมอ๋อเมนูต่อไปมาแล้วครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บเนื้อแน่นครับพี่น้อง กรึบกรึบในปากเยอะมากนี่หมึกย่างครับ หมึกย่างหมึกย่างโอ้ นวลไหมครับ โอ้เดี๋ยวขอชิมแบบบดใส่น้ำจิ้มนะครับพี่น้อง
กินมะขามเมื่อคืนนี้แล้วนะมัน กัดปาก
อืม เกลือไป กรึบกรอบครับแสดงว่าหมึกมีสดแห้งครับพี่น้อง อืม เด้งถึงเด้งถึง อ่าทีนี้เรามาลองกับอ่ามาลองกับอ่า มาลองกับซีฟู้ดบ้าง อ่าทีนี้ครับก็
ไปส่ง
ตัวเสิร์ฟตัวเสิร์ฟ มาชิมซีฟู้ดกันบ้าง
ไปสนับสนุน
อืม สวัสดีครับฝีมือเจ๊น้อยคำสวมนะครับผม ขอบคุณเจ๊เยอะมากที่อ่าชวนมาชิมวันนี้ขอบคุณหลายๆครับอ่าเดี๋ยวที่ว่าขอไปจัดการกับเมนูต่างๆก่อน ฝากให้ เอฟ ซี ทั้งหลายก่อนน้ำใจใหญ่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ต่อไปกันนะครับโอเคครับ
น้ำยาใหญ่
อ่าดูสมาชิกอ่าคนต่อไปเป็นไงบ้าง
อร่อยครับอร่อยแซ่บหลาย
ไปสนับสนุน
ครับ
แซ่บสุด
โอ้ กั้งนึ่งใหม่ๆ มาชิมครับมาชิมกันต่อไปครับพี่น้อง
โอ้ยมาร้อนๆเลยครับบีบก่อนบีบก่อนพี่น้องกั้งตัวใหญ่ๆสดๆอืม ดูสิดูสิเขาเปิดไปข้างนึงแล้วนะเปิดข้างเปิดข้างไว้ข้างไหน นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืม กั้งตัวใหญ่มากอยู่บนไงกันอยู่ครับบ่คนละคนละคนละข้างอันนั้นข้างก็คือ
เจ
เดี๋ยวชิมแบบสดๆกันนะครับพี่น้อง
เจอี
ชิมแบบแบบบดใส่น้ำจิ้มพี่น้อง
กินหมดเลยจิ
อืม
เออ
อืม จับจับครับพี่น้อง
เปลี่ยนเกียร์นอกเลย
อืม
เวลาแบบนี้เต๊ะเดี๋ยวนี้นี่นะ
เนื้อแน่นๆครับพี่น้อง จิ้มลงไปครับพี่น้องอ่าจิ้มลงไปที่ซีฟู้ดครับ
ให้อีกแค่มันกระเต๊ะ
อ่า
กินได้ป่ะ
อ่าแซ่บแล้วครับพี่น้อง
เอาอยู่นอกมันหมดเหรอคะ
อ่าวันนี้เสิร์ฟไวน์โดยไอ สาวน้อยร้อยล้านนะครับ
จะถ่ายทุกเรื่องเลย
อ่าดูวิธีการเสิร์ฟสาวน้อยร้อยล้านนะครับสาวน้อยร้อยล้านจะรินไวน์นะครับดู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 การวิธีริน
สอนเขามาเยอะค่ะ
อ่าสั่งเข้ามาเยอะ
เอ่อวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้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 รินไวน์เอง
จ้า
แต่ว่าจุกไวน์ไม่มีนะคะวันนี้เพราะว่าเราแก้ไขสถานการณ์รินกินกันเอง
จ้า
แต่ว่าปกติแล้วไวน์จะต้องมี
อ่า จะมีเครื่องเปิดอ่า
มีจุกไวน์เวลาเรารินเนี่ย
มีกระเช้ามีกระเช้า
มัน
โบไอ
อ่า
โบเมียนั้น
มันสีมีอันนี้ซุปใส่แล้วแล้วเวลาไวน์
อ่า มันจะไม่เหี่ย มันจะไม่ย้อย
ไม่ใช่ไม่เหี่ยค่ะ เวลามันมันมันผ่านไวน์มันผ่านตรงเนี้ยมันจะมันมีการตีตีออกซิเจน
อ่า
ลงไปในแก้ว
ให้มีรสชาติอืม
แล้วมันจะแซ่บแห้งค่ะ
อ่า
วันนี้แซ่บไม่แซ่บเราก็จะกินนะคะเพราะว่า
อ่าขึ้นอยู่กับคนเรียนคนเรียนก็ยังไงก็แซบอ่า
คนรินสวย คนรินแซ่บค่ะ
จ้าแซบยังไงก็แซบ
เอ่ออย่างนี้นะคะ เวลารินไวน์
จ้า
ปกติผ้าผ้าอันนี้ต้องเป็นสีขาว
Klass med det vinet som Bernt.
จ้า
สวยๆนะคะ
อันนี้แก้ไขสถานการณ์ไปก่อน
อันนี้ผ้าคีริ้วค่ะ
Från italienska.
จ้า
ผ้าคีริ้ว
ไม่เป็นไรครับขี้ริ้วห่อทอง
Det är franska, italienska, spanska viner är jättefina.
ได้ได้ค่ะ อ่า แต่ว่าจุกรินไวน์ไม่มีอะไรไม่มีนะคะ
จ้า
แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้พี่ชายบอ กว่า name
Nej, nej,
อ๋อเอา โลโก้ออกด้วย
name name เออ name
อ่าดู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 โลโก้ด้วย
and show อันนี้คือไวน์ดีมาก
อ่า from
มี
อิตาลี
No,
ฝรั่งเศ
from
France.
ส
ฟอง from ฟองโอเคฝรั่งเศสโอเคโอเค
อ่า from ฝรั่งคือไวน์ขวดนี้มีผู้ใหญ่คนหนึ่งให้มาเอ่ยนามไม่ได้นะคะ
จ้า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 ผู้ใหญ่ใจดี
That's some some
ผู้ผู้ใหญ่ใจดีให้ มา
province in, in France called uh, Bordeaux.
ดีไม่ดีแพงแค่ไหนกูก็แดกคนเดียวหมดนะคะ
You have uh, Beaujolais.
นะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า
Bordeaux is the biggest wine
บอบอกแล้วคนบอกฟัง
อ่า
province in in
yes
จ้า
in, in France.
อืม อีฟองโอ้ย very big อื
He very happy
ม
he very happy today วันนี้
Very perfect,
อ๋อ very perfect wine โอเคโอเค very good
นะคะ perfect ไป มาก ๆ ค่ะกินหมดนี่
yeah yeah yeah
The best
คือ perfect เมา
the best wine in the
เหมือน กัน
อ๋อ
in, in the in the world is Chateau Margaux.
โอเค
โอเค
Also a Bordeaux wine, very good.
yeah yes yes yes
Very, very, very,
Yes
oh I want to try I want to try
uh, I think I like it.
<laughs>
yeah, very mm, perfect.
I like I like
เออดูดูดูนะครับดูดูดูครับอ่า
นี่นะคะเวลาเรารินไวน์นะ มันไม่มีที่ตีฟองนะคะ แต่ว่าเราก็โอเคนะคะ
อ่า ตะลองอยู่ยกเครื่องยกเขย่าเขย่าตรงไหนโอ้โห
มันเขย่าไปไหนมันบ่มีจุกยังไง
อ่านี่ไงก็ก็ฟองออกมาแล้วโอ้ very nice very nice very nice
ไม่มี
Yeah, mommy.
ถังแช่ไวน์นะคะ
เนี่ย
เสร็จแล้วเวลาแดกไวน์นะคะ
เออ ครับกล้วยนี่
อืม ต้อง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 ดัดนิดนึงนะ
นิดนึง
ดัดเลยโอ้
That's it.
You do, you do that. You do that.
โอ้
อ่าโอเคโอเค
Do that, and then you
โชคดีฮะ
อีเม
นี่นี่ you do that you do that เนี่ยนะ
Yes อ่า
and you smell.
ดมก่อน
เออ perfect perfect
Perfect. Perfect.
Perfect
Very good wine.
แมนยูคันได้สเต็กนะ อู้แซ่บ
Very, very, very good. I never seen so good wine.
อ้าวจีกปลาแดกไหมเจ๊น้อย
เออนะแก้วดีปะ
อ่า
ไม่หนูเทแล้วทีไง
อันนี้ก็ไปนะคะ
มึงเจียกูกินมาไหนใช่
ใช่ โฆษณานานนะเนี่ย
ท่านคะขออนุญาตนะคะ
เออ
วางค่ะ ให้เป็นท่านวางตรงหน้าค่ะ ค่ะ
ใจเย็นค่ะบาร์เทนดี้ใจเย็นค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อืม
เอ้ยพอพอ
เฮ้ย
ไม่เป็นค่ะ
ไอแบบว่าล้างวงการวงการมานานต้องเข้าใจต้องให้ให้อภัยนิดนึง
sorry ไม่เป็นอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าแก้วไม่ดีคนทำมันไม่ภาษา
ไม่มันต้องใส่ไง
นี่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 เห็นไหมอันนี้อธิบายให้คุณยายฟังคุณยายไม่เคยกินมาก่อนว่าทำไมต้องใช้แก้วแบบนี้
แต่พักเลยได้ แก้วมัน
อ่ายายบอกว่าเอาแก้วธรรมดาก็ได้นี่
มันจะมีเสียง
บอกคือแก้วเราเข้าได้อะ
<laughs>
ซื้อมาแพงก็เดี๋ยวแห้งได้ไปเอาแก้วยางอีก มันไฮโซค่ะ
แก้วมันแก้วแก้วมันต้องเป็นทรงนี้เลยนะ
เออ
คริสตัล
มันต้องส่งไปแล้ว
ใช่ไหมมันเป็นคริสตัลไหม
อันนี้
อ้าวเช็ดเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
อันนี้ใบหมื่น
Yes
สโคนสโคน
กว่าเนี่ย อีเมีย
อืม
ค่ะ
แกใบนี้หมื่นกว่า
โอ้ย
อืม
เกินเลย
ลักกลับไปบ้านซะเนาะ
เออ
อืม
ลักกลับไปสู่ตู้
สองหมื่นแล้วตอนนี้สองหมื่น
เออ
เออ
กว่าแล้ว
ลักกลับไปสู่ไปตู้
ค่ะกระเป๋าพนันน้อยผายสภาอยู่นะมีคนมาให้สี่ห้าหมื่นมันมาให้ เพราะว่าท่านทำแค่สิบห้าใบ แล้วหนูเป็นคนหนึ่งที่ได้ คนนี้
วัดเสี่ยวหน่อยอย่างไปล่าง
สวยมาก
เออยามันแตก
เซ็ตเอา
Cheers
เชียร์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 
โมแมนดิ
โอเค
เดี๋ยว
ซื้อมาแหงมาเลย
กำลังแชทกับลูกสาวอยู่
สโกนสโกน
กำลังแชทกับลูกสาวอยู่
อืม
ไม่ดอก
อืม
แหงมาเลย
โชคดีโชคด
แก้ว
เจริญเจริญรุ่งรุ่ง
ี เจ้าภาพอ่า
ดมเขา
มีร้อยล้านก็ขอให้ได้พันล้านอ๋อมีพันล้านก็ให้ได้หมื่นล้าน
แหงมาเลยแหงได้เอาแก้วแหงเว้ยเงินไหลเออลืม
เออ โอ้ยเบอร์สอง
แม่แม่มันต้องมันต้องกลัวไฟมันต้อง
ลืมให้รูปแบบแก้วแทงๆเว้ย
อืม
อ้าว
ขอบคุณมาดามน้อยกับเฮียตุ๋ยมากๆนะครับที่ให้เชฟอ้วนกับทีมงานมาแวะอ่าอิ่มน้ำสำราญมากๆเลยครับวันนี้
ถ่ายวิดีโอบอก
จ้า
I'm happy.
เอ อ you very happy.
I'm very happy.
Oh, next time more oxygen, more oxygen. <laughs>